แดดกำลังร้อนเลยช่วงบ่ายๆนะครับผม พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับมา ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวย ตัดต้นชาไว้ ตัดพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมเนาะขอบคุณครับ อ้าวถาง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 นะครับผมเนาะ ถางเสร็จแล้วก็มากวาดเก็บ เอาไปทิ้งไว้เพื่อนๆดูก่อนครับผม วันนี้ก็ได้คิวมาตัด มาถอนหญ้าแถวศาลาพระนะครับผมครับผม ตรงไหนถางมาได้ พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับมา ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวยเราก็ถอน <laughs> ข้างในเราก็ต้องถอนนะครับถางไม่ได้ต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผมนะครับผมเนาะดอกเข็มเนี่ย นี่ ต้นชา ต้อง ทำบ่อยหน่อยหน้าฝนนี่เพราะว่าได้ฝนมานี่ หญ้ากับฝนก็ของคู่กันนะครับผม <laughs> ได้ฝน พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับมา ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวยเนาะดอกสีแดงสวยนะครับผม คุณย่าก็พอได้ฝนมาก็ ขึ้นมาอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> พักครับผมเนาะ มาถางมาถอนหญ้านะครับผมเนาะ เก็บกวาดไปด้วยนะครับผม เอาแดดร้อนต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผม เริ่มยาวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ดอกเข็ม พอได้ฝนมาก็โอ้โหดอกออกดอกเต็มเลยเนาะ เริ่มยาวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ดอกเข็ม พอได้ฝนมาก็โอ้โหดอกออกดอกเต็มเลยเราก็ถอน <laughs> ข้างในเราก็ต้องถอนนะครับเนาะถางไม่ได้ สวัสดีครับผมก่อนทำงานเห็นก้อนเมฆท้องฟ้าสวยๆ ก็เลยถ่ายคลิปนะครับผมเนาะดอกเข็มเนี่ย นี่ ต้นชาก็ไม่ต้องเหนื่อยครับผมทำแค่แป๊บๆก็เสร็จแล้วครับผมเนาะ วันนี้ก็ขอแค่ถอนหญ้าก็พอครับผม อากาศร้อนครับผม แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยครับผมทำแค่แป๊บๆก็เสร็จแล้วครับผมเนาะ วันนี้ก็ขอแค่ถอนหญ้าก็พอครับผม อากาศร้อนครับผม เฮ้ยนะครับผมเนาะดอกเข็มนี่ นี่ ต้นชัน พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับเนาะ ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวยเนาะดอกสีแดงสวยนะครับผม คุณย่าก็พอได้ฝนมาก็ ขึ้นมาอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับเนาะ ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวยครับผม ตรงไหนถางมาได้ก็ไม่ต้องเหนื่อยครับผมทำแค่แป๊บๆก็เสร็จแล้วครับผมเนาะ วันนี้ก็ขอแค่ถอนหญ้าก็พอครับผม อากาศร้อนครับผม ครับผม ตรงไหนถางมาได้ อ้าวถาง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 นะครับผมเนาะ ถางเสร็จแล้วก็มากวาดเก็บ เอาไปทิ้งชาเนาะเรียกต้นชาใช่ไหมครับผม เพิ่งจะตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าครับผมเนาะนี่ก็ยาวมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ แดดก็ร้อนครับผมไม่เป็นไรครับผม <laughs> ทำเสร็จก็ได้ให้เพื่อนๆดูก่อนครับผม วันนี้ก็ได้คิวมาตัด มาถอนหญ้าแถวศาลาพระนะครับผม ต้อง ทำบ่อยหน่อยหน้าฝนนี่เพราะว่าได้ฝนมานี่ หญ้ากับฝนก็ของคู่กันนะครับผม <laughs> ได้ฝนเนาะดอกสีแดงสวยนะครับผม คุณย่าก็พอได้ฝนมาก็ ขึ้นมาอีกแล้วครับผมนี่ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบ ต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผม พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับมา ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวย นะครับผมเนาะดอกเข็มเนี่ย นี่ ต้นชา ตัดต้นชาไว้ ตัดพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมเนาะขอบคุณครับชาเนาะเรียกต้นชาใช่ไหมครับผม เพิ่งจะตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าครับผมเนาะนี่ก็ยาวมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ ต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผม นะครับผมเนาะดอกเข็มนี่ นี่ ต้นชา ต้อง ทำบ่อยหน่อยหน้าฝนนี่เพราะว่าได้ฝนมานี่ ยากับฝนก็ของคู่กันนะครับผม <laughs> ได้ฝนมาเขาก็ยาวนะครับผมเนาะปล่อยไว้นานเดี๋ยวก็เหนื่อยอีกครับเนาะก็ อาจจะทำทีก็ไม่เป็นไรครับผมเนาะ แบบนี้นะครับผมเนาะดอกเข็มนี่ นี่ ต้นชานะครับผมเนาะดอกเข็มนี่ นี่ ต้นชาครับผมเนาะ ตรงนี้ก็หญ้านะครับผมเนาะ อย่างว่าแหละหน้าฝนครับผม พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับเนาะ ออกดอกเยอะๆอย่างนี้ก็สวย อ้าวถาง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 นะครับผมเนาะ ถางเสร็จแล้วก็มากวาดเก็บ เอาไปทิ้งเนาะ เริ่มยาวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ดอกเข็ม พอได้ฝนมาก็โอ้โหดอกออกดอกเต็มเลยต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผมแดดกำลังร้อนเลยช่วงบ่ายๆนะครับผม แดดกำลังร้อนเลยช่วงบ่ายๆนะครับผม แดดกำลังร้อนเลยช่วงบ่ายๆนะครับผม แดดก็ร้อนครับผมไม่เป็นไรครับผม <laughs> ทำเสร็จก็ได้ครับผม ตรงนี้ก็หญ้านะครับผมเนาะ อย่างว่าแหละหน้าฝนครับผม อ้าวถาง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 นะครับผมเนาะ ถางเสร็จแล้วก็มากวาดเก็บ เอาไปทิ้งเนาะ เริ่มยาวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ดอกเข็ม พอได้ฝนมาก็โอ้โหดอกออกดอกเต็มเลย พอได้ฝนได้อะไรมาก็ ออกดอกสีแดงสวยเลยครับเนาะ ออกดอกเยอะๆนี่ก็สวยครับผม ตรงไหนถางไม่ได้ ตัดต้นชาไว้ ตัดพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมเนาะขอบคุณครับเนาะ เริ่มยาวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นี่ก็ดอกเข็ม พอได้ฝนมาก็โอ้โหดอกออกดอกเต็มเลย ตัดต้นชาไว้ ตัดพรุ่งนี้ดีกว่าครับผมเนาะขอบคุณครับชาเนาะเรียกต้นชาใช่ไหมครับผม เพิ่งจะตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าครับผมเนาะนี่ก็ยาวมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ ต้นชาก็ เพิ่งจะตัดไปเหมือนกันครับผม ยาวมาอีกแล้วเหมือนกันครับผม นี่ก็ดอกเข็มเหมือนกันครับผมเนาะ